กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอา Twenty One Pilot Flag นะครับ ซึ่งของชิ้นนี้นะครับอยู่ใน EVENT เดิมนะครับ นั่นก็คือ EVENT Twenty One Pilot นะครับ ซึ่งของชิ้นนี้นะครับมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะครับ แต่ผมมาทำตอนเย็นนะครับ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ของชิ้นนี้ก็จะมีลักษณะเป็นรูปธงนะครับ ที่มีรูปโลโก้ของ Twenty One Pilot แปะอยู่นะครับ ซึ่งก็สวยมากๆเลยนะครับ ก็ไปดูวิธีการเอา Twenty One Pilot Flag กันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราเข้า map Twenty One Pilot Concert Experience นะครับ อย่างต่อไปเราต้องทำภารกิจนะครับ เป็นการเก็บชิ้นส่วนนะครับ สามารถดูได้จากมุมบนขวานะครับ จะเป็นการเก็บชิ้นส่วน สิบแปด ชิ้นด้วยกันนะครับ ซึ่งชิ้นส่วนนะครับก็จะกระจายอยู่ตาม map นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเอาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเร่งความเร็วคลิปด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เมื่อเราเก็บชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับ เราก็จะได้ Twenty One Pilot Flag เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมลงคลิปช้านะครับ ก็ EVENT นี้นะครับ อีก เจ็ด วันนะครับ คอนเสิร์ตก็จะมานะครับ ถ้ามีข้อมูลหรือของฟรีเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกนะครับ ก็วิธีการเอา Twenty One Pilot Flag ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปซื้อเสื้อมาด้วยเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ